ลานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรปราการค่ะ สร้างใหม่แล้วเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่เพื่อให้ ทุกๆท่านนะคะ นักท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะ เข้ามาเช็คอินนะคะ แวะชมความสวยงาม ไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทางด้านขวาข้างๆลานนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ มีความใหญ่โตสวยงามมากเลยค่ะ โดดเด่นด้วยประตูทางเข้าสีแดงตามสไตล์แบบเมืองจีนเลยนะคะ ติดกับศาลหลักเมืองเลยค่ะ เข้ามาก็จะพบกับบรรดาเซียนเทพของทางเมืองจีนเขานะคะ เจ้าแม่กวนอิม